สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาดูโปรโมชั่นการลดราคาของ iPhone SE สอง นะครับ หรือว่า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ iPhone ซึ่งผมก็ได้นำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้จากคลิปในช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราสำหรับความน่าสนใจของ iPhone SE ในเดือนกรกฎาคมนะครับมีการปรับลดราคาทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งจะเป็นของค่ายมือถือค่ายไหนแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ทราบกันอย่างแน่นอนในคลิปวันนี้นะครับสำหรับ iPhone SE สอง ตัวนี้นะครับก็ได้รับความนิยมอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็อาจจะมีบางท่านนะครับหรือว่าหลายท่านด้วยซ้ำที่อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าหน้าจอที่เล็กเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด นิ้วถึงแม้ว่าจะได้ ซี พี ยู ตัวเดียวกันกับทางด้าน iPhone สิบเอ็ด นะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์กับหลายๆท่านนะครับเพราะว่าบางคนก็ใช้สมาร์ทโฟนจอใหญ่แล้วถ้าจะให้มาใช้เป็นจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วก็อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อพิจารณาในการที่จะซื้อ iPhone SE สอง แต่ว่าก็อาจจะมีบางท่านนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงหรือว่าน้องๆนักเรียนนะครับที่อาจจะชื่นชอบ iPhone หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หก เอส iPhone เจ็ด รวมไปถึง iPhone แปด นะครับก็จะมีหน้าจอที่เท่ากันเลยกับทางด้าน iPhone SE สอง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะชอบแบบไหนนะครับซึ่งในคลิปวันนี้เราก็จะมาดูทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าเป็นราคาสำหรับเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเริ่มดูกันที่เว็บไซต์แรกนะครับเป็นของเว็บไซต์ Lazada สำหรับ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ที่จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับนี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทยนั่นเองเราซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรเราก็สามารถเอาเข้าซ่อมเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศนะครับถ้าท่านสั่งซื้อสำหรับเว็บไซต์ Lazada นะครับสามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันซึ่งเงื่อนไขการเปลี่ยนคืนก็เป็นไปตามที่ Lazada เขากำหนดนะครับมีประกันของศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีเต็มใครสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ จากทางด้านร้าน iStudio นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่วนทางด้านความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับเป็นของเว็บไซต์ Lazada เช่นเดียวกันแต่ว่าจะจัดจำหน่ายโดยร้าน Apple เองนะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับร้านนี้สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด สิบ เดือน จ่ายเพียงแค่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับ สีขาว สีแดง แล้วก็สีดำ ในส่วนของการชำระเงินนอกจากผ่อนชำระเราก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันเช่นเดียวกันนะครับ มีประกันของศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีเต็ม ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับสำหรับ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นความจุ หกสิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเว็บไซต์ Lazada นะครับ ส่วนทางด้านเว็บไซต์ Shopee นะครับ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย Shopee ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีราคาน่าสนใจนะครับ มีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดจะแชทสอบถามกับทางร้านก่อนที่จะทำการสั่งซื้อก็ทำได้นะครับ ส่วนในรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ จากร้านเดียวกันจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับ ตอนนี้จะมีให้เลือกอยู่ สอง สีเท่านั้นก็คือสีขาวแล้วก็สีแดงสำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะใช้ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าที่ผมได้สรุปมาให้นะครับสำหรับ หกสิบสี่ กิก เริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ท่านชอบของร้านไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงความคิดเห็นด้านบนสุดเพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อนะครับ ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ก็มีการลดราคาให้ทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone SE สอง นะครับ มีขายอยู่ สาม ความจุนะครับ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกสำหรับราคาเครื่องเปล่ายังขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิม สามารถซื้อได้ในราคา เจ็ดพันสามร้อย บาท ซึ่งก็มีรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกอยู่ สาม แบบนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกก็เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone SE สอง ได้ที่ราคา เจ็ดพันสามร้อย นะครับ จ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าด้วย ห้าพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องนะครับก็ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทเท่านั้น มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สำหรับค่าโทรของโปรนี้ให้มา แปดร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ โทรในเครือข่าย True Move H ได้ไม่อั้น ตรงกลางเป็นโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันสามร้อย พร้อมกับจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า สี่พัน รวมจ่ายทั้งหมดก็ หนึ่งห มื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับค่าโทรของโปรนี้ให้มา หกร้อยห้าสิบ นาทีนะครับโทรในเครือข่ายได้ไม่อั้นไม่จำกัดแล้วก็โปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันสองร้อย บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับค่าโทรของโปรนี้ให้มา สี่ร้อย นาทีนะครับส่วนอินเทอร์เน็ตของทุกโปรนะครับสามารถใช้ได้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกเรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้เหมือนกับอินเทอร์เน็ตบ้านเลยนะครับใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone SE สอง จากทางด้านค่าย True Move H เริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อย บาทไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ ทู หรือว่า True Shop ทุกสาขานะครับไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับค่ายที่สองเป็นของค่าย dtac iPhone SE รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับตอนนี้มีให้เลือกอยู่ครบทุกสีสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกอยู่ สาม แบบนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตก็ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ได้ที่ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับเริ่มต้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่วนทางด้านความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับจากทางด้านค่าย dtac สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกอยู่ สาม แบบเช่นเดียวกันแบบแรกนั้นเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จ่ายล่วงหน้า สี่พัน นะครับตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็สุดท้ายเป็นโปร หกเก้าเก้า นะครับซื้อ iPhone SE สอง รุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งทุกโปรจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับใครสนใจรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น หกสิบสี่ กิกหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกจากค่าย dtac นะครับก็สามารถไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้เลยที่ dtac Shop ทุกสาขานะครับไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับก็เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับค่าย เอ ไอ เอส เป็นโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับสำหรับการซื้อ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ มีขายอยู่ สาม ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหก หกพันเก้าร้อย แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดของการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับจะมีอยู่ สอง แบบ ด้านบนจะเป็นการซื้อแบบธรรมดานะครับ ส่วนสีเหลืองจะเป็นการซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ หรือว่า ไลน์ ของ เอ ไอ เอส Shop แล้วก็ เอ ไอ เอส Online Store นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของการซื้อแบบธรรมดาหรือว่าซื้อที่ช็อปกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone SE ความจุ หกสิบสี่ กิก ถ้าท่านย้ายค่ายมาก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ด้านบนสุดซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันสองร้อย บาท ถัดลงมาเป็นโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันสามร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน แล้วก็โปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันสามร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าพัน นะครับนี่เป็นโปรโมชั่นที่เราไปซื้อที่ร้านนะครับจะสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น แปดพันสามร้อย บาท ถ้าย้ายค่ายก็เหลือ เจ็ดพันสามร้อย นะครับส่วนโปรพิเศษสำหรับคลิปวันนี้เลยนะครับที่ผมได้แจ้งว่าซื้อได้ในราคา ห้าพันแปดร้อย ก็จะเป็นสำหรับการซื้อผ่านทางไลน์ของ เอ ไอ เอส Shop หรือว่า เอ ไอ เอส Online Store นะครับมีให้เลือกอยู่ สาม แพ็กเกจสำหรับสีเหลืองนะครับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันแปดร้อย จ่ายล่วงหน้า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพันแปดร้อย จ่ายล่วงหน้า หกพัน แล้วก็โปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หกพันแปดร้อย บาท ซึ่งถ้าเราย้ายค่ายมานะครับก็จะเหลือ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น พร้อมกับจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า เจ็ดพัน นะครับซึ่งนี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมในการซื้อ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ นะครับย้ายค่ายเริ่มต้น ห้าพันแปดร้อย ถ้าท่านสั่งซื้อผ่านไลน์ก็ซื้อได้ในราคา หกพันแปดร้อย ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ลดราคานะครับจาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เมื่อเราซื้อเครื่องแบบเติมเงินนะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจเติมเงินเป็นแบบ Hot Deal Net นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็สามารถรับสิทธิพิเศษในการซื้อเครื่องเปล่าได้ ส่วนรายละเอียดของโปรอื่นนะครับก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ท่านอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone SE สอง ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรที่สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น ห้าพันแปดร้อย บาทสำหรับการย้ายค่ายนะครับแล้วก็แบบปกติเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ท่านชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ